คนมาก เนี่ยกรอบดีเนาะ
กรอบเลย
เฮีย โอ้แต่แซ่บ เดี๋ยวซิมก่อนมาครับอันนี้เสร็จแล้วครับ
โอ้อาหารสั้นเด็ดเสร็จแล้วค่ะ
ตำพอกินเนี่ยนะพี่น้องเนาะตำหลายมันก็กินบ่เบิด
โอ้บ่ได้มาหลายมือน้ำโขงขึ้นตัวเนี่ยยายมายืนอยู่ฟังทางนี้ฟังทางนั้นขึ้นฮอดยายบ่น้อยายคือขึ้นฮอดพี่น้องทางนั้นแท้น้อพี่น้องฟังใส่น้อเลี้ยวมาทางขวาเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งยายเตี้ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะมาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดี้อร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิมาเอากะหล่ำเนาะพี่น้องล็อตสุดท้ายแล้วยายคิดว่ายายสิเอาไปลวกกินตำกินเดี๋ยวยายไปเบิ่งสวนกันเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยายสิลงไปสวนก่อนบัดนี้ ไปเบิ่งสวนกะหล่ำก่อนบัดนี้ โอ้ไปเบิ่งกะหล่ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อล็อตสุดท้ายแล้ว มันสิเหลือน้อยเหลือหลายส่ำไหนน้อบัดนี้น้อ มาพี่น้องมาเบิ่งกะหล่ำกันมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่คันฝนตกแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เป็นลักษณะนี้สิมีแมงลงมาเพราะว่าเพิ่นก็เฮาก็บ่ค่อยได้ใส่ยาจังซี่นะพี่น้องมันก็เลยเป็นแมงแต่ส่วนมากอ่ะกินแบบนี้ละดีนะพี่น้องกินแบบนี้ดีมันบ่มีสารหลายคันบ่มีสารหลายมันก็เป็นแมง เป็นแมงแบบนี้ล่ะกินแบบนี้ดี คันเฮาเอาออกสิมันก็งามอยู่เนี่ย ก็ธรรมดาละมันถูกฝนเนี่ย ยายสิตัดก่อนบัดนี้ นี่ตัด มันเป็นแมงเฮาก็เอาออก เนี่ย คันมันบ่งามเฮาก็ดึงออกสิลอกออกสิเนี่ยมันก็ธรรมดาละพี่น้องถูกฝนแล้วมันสิเป็นลายมันอยากลายจักหน่อยเฮาก็ไปแกะออกแกะออกเอาแต่อันดีๆจังซี้ ยายสิเอาแต่หัวน้อยๆดอกสองหัวเต็มกระตา เฮาก็ลอกออกจั่งซี้ บ่ลอกออกหลายดอกเอาเมือบ้านเมือให้เป็ดให้ไก่นำ ยายสิเอาสามหัว ยายสิเอาจักสามหัว อันไหนบ่ดีเฮาก็แกะออก เฮาก็เอาเลือกเอาแต่อันมันขาวๆ อันมันที่มันดีหั่นล่ะ คิดว่าพอแล้วล่ะเนี่ย อ่ะพอแล้วบัดนี้พอแล้ว บัดนี้ยายสิเอาไปเฮ็ดแนวกินแล้วเด้อบัดนี้ มื้อนี้ยายคิดว่ายายสิตำกินพี่น้อง ไปเฮ็ดแนวกิน ได้มาแล้วกะหล่ำได้มาแล้ว
ตำ
ยายสิเอามาตำสู่ลูกชายกิน เวลาเคยกินบ่
แม่นแท้บ่แม่แต่ว่าเคยอยู่เห็นน้องเราตำอยู่ สวัสดีครับยุดดีครับมื้อนี้แม่สิพามาตำกะหล่ำว่าซั่นเดี๋ยวผมสิตำ ยุดสิตำรอให้แม่เราบอก
ได้
เอียงคือซอสแท้มาตำกันเลยบักพริกครับบักพริกแห้งครับแม่เราเป็นคนเลือกเองเด้ออย่าว่ายุดเลือกให้เราเด้อนี่ใส่ลงไปเลย การตำบักพริกปกติเราต้องเฮ็ดให้มันหยาก่อนมันค่อยตำแหลกใส่ไปเลยครับคมปุ๊บ แหมเฮ็ดอ่างหย่องก็ซื่อ
บัดนี้ยายสิซอยกะหล่ำ ตำให้ลูกชายตำ ซอยตอนใหญ่ๆ
เป็นกรอบดีเนาะ
กวกแล้วอ่อนๆเนาะนี่
เอาแซ่บๆเอาดิ
เอาคือบักตำบักหุ่งนะลูก
ตำคือตำบักหุ่ง นี่เป็นตำกะหล่ำ
กะหล่ำก็ตำได้ผักบุ้งก็ตำได้
แม่นผักบุ้งเคยตำอยู่
ตำใส่บักนัด
แมว
โอ้ยแซ่บหลาย
ใส่ไปเลยมักส้มใส่ส้ม ย่านส้มเด้หั่นเนาะ นี่ น้ำปลาร้าอร่อยนัว ข้นมาก น้ำปลาครับ ใส่ไปเลย บ่ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลกับกระเทียมหยุดบ่ใส่ มั่วยางตายพอดี
เรียบร้อยแล้วเหรอเอานี่อันนี้ซอยไว้เอาตำเข้าไป
โอ้ แซ่บบ่
เป็นตาแซ่บแล้วตัวนั้นน่ะ
น้ำลายแตก ตำจนมันเข้ากันแล้วดิ
ตำคือบักหุ่ง
ป้าพี่น้องมาเบิ่งครับ เฮีย โอ้ตาแซ่บ เดี๋ยวซิมก่อน ซิมรสชาติอ่ะแม่
เป็นไหน
แซ่บแล้วผมตำเนาะผมก็ว่าผมแซ่บแล้ว ไป มาครับวันนี้เสร็จแล้วครับ
โอ้อาหารสั้นเด็ด เสร็จแล้วค่ะ
ตำพอกินเนี่ยนะพี่น้องเนาะตำหลายมันก็กินบ่เบิด พอได้ซุ่มกันนี่แหละอึ๊บ นี่
วันนี้เอา
มาครับ นี่มากระถินครับ เริ่มกันเลย
แม่อุตส่าห์ว่าบักสตอ
เอาแม่บ่นานผมเนาะ นี่ใส่ไปเลยมา
บักสตอบักสตอ
เขีย มาเขียแม่เรามักให้เรานี่จานร่องนะเอา
โอ้กะละมังไงป่านนี้หัวมาล่องนะ
จานร่อง ไปกิน
กินเลย
เอาข้าวบ่มีข้าวมั้ยดิข้าวเหนียวครับ แต่ว่าบางช่วงที่ได้ใส่จากปั่นวะนี่ ใส่มือใส่บวง ตามสไตล์
เป็นไง มันอ่อนพี่น้องตำอันนี้มันอ่อนดี ตำกินได้เด้อตำกะหล่ำกินได้
แซ่บเท่านั้นแล้วผมเป็นคนตำเนาะ ข้าวปุ้น จับนำมาแดกหน่อยนึง
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้ลืมเอิ้นพี่น้องเฮา กินพร้อมกันเด้อพี่น้องครอบครัวอร่อยนัวเฮา ตำกะหล่ำ
นั่นไปเอาอยู่สวนใดมาเนี่ย
สวนหิมทาริมโขง
บ่
น้ำโขงมันเต็มขึ้นมาอีกแล้วก็
มองน้ำไปกินกับน้ำว่านมาหั่นน่ะ
บ่มีเดี๋ยวนี้นะ เป็นน้ำไปเบิดแล้ว
มาเร็วครับ
ขึ้นมาเต็มฝั่งหมดละ ตำกินก็ได้ผัดกินก็ได้นึ่งกินก็ได้ลวกกินก็ได้ เฮ็ดส้มกินก็ได้โอ้เฮ็ดได้หลายอย่าง
ปลาอีฮื้อ
น่ะคือเอิ้นมาทันสมัยแท้
ยังซั่นเนาะ
ปลาหมึก
เราสิเรียนมุกภาษาอังกฤษ
<laughs>
หมูไข่ต้มย่างดีเลย
โอ
กินกับ้ตำมันแซ่บเท่านั้นแล้ว
แม่น
หุยคำใหญ่ๆเลยแม่
แม่ย้านมันเบิด
แซ่บบ่ ย่องผมแน่ผมเป็นคนตำแม่
สุดยอด
ไปฮื้อ คุยรถแล้วฮะ แต่นัวเนาะ นี่
นี่แหม
ครับ ไข่ นัว นัว
เอามาตุ้ยนี่ลูกเอามาตุ้ยนี่เอามาตุ้ยนี่ มาตุ้ยนี่
ตุ้ยแปลว่าหยังแปลว่าคุยปะ ไข่ บีออกกันเลยเนาะ นี่ เอาน้ำปลาใส่บัดนี้ จ้ำ
บีเอาก็ได้ลูกเพราะว่ามันบ่มีน้ำ แม่นบ่
คันสิว่าจั่งซั้นมันก็ถูกแหละ ใครมีน้ำผมมากินนี่ผม
<laughs> ลาบยังกินแต่ไข่แท้ ตอบมาดู
มันมีกลาง
<laughs> ที่ได้แก้วได้ดีคือตะกี้เด้
แบ่ง
มันสิกินยำคักๆอ๋อ
ว่า แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บต้องว่าแซ่บ
อ๋อมันแซ่บก็ว่าแซ่บตัวเนาะ บ่แซ่บสิว่าแซ่บได้จั่งใด
ไปฮื้อแซ่บว่ะ แต่พองานวัด
เนาะ
ตัวเดียวไปเนี่ย เอาไปบด เงาๆนะ
ตอนบักลายังเป็นโตเด้อตัวแม่ตอนแม่มันเป็นแผ่นเนี่ย
แผ่นแบบใด
เพิ่นตัด
โอ้เฮ็ดเป็นตัวเฮ็ดเป็นแผ่นมาเลยแล้ว
เพิ่นสิตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเพิ่นสิขายเป็นแผ่นตัวหนึ่งตัวหนึ่งน่ะ
เพิ่นเรียนมาแล้ว
บ่รีดบ่หยัง หมายว่าเพิ่นผ่าซี่ ตัวหนึ่งมันแบนๆอยู่น่ะ สี่อัน เพิ่นขายมันให้เด็กน้อยได้กินนำนะ
แบ่งใจ คนละครึ่ง
บ่ล่ะตะกี้มันบ่มีดอกคนละครึ่ง คือจังมันตัวละบาทจังซี้นะ
เอ้าแต่คนละแบ่งกันแล้วก็ครึ่งนึงกันดี ยังบ่ทันผมซั่นบ่
ขนาดอยู่นำกันยังบ่ทันกันเนาะ จั่งใดวะ
ครับบ่ครับ ไปฮื้อมาซุปกันนะครับ แซ่บ แซ่บมากเลยมาตี แซ่บหลาย ไปฮื้อ ไปบดไปแป๊ะบัดเนี่ย ในพวกมึงเลยอยากกลับบ้านแล้วนะตะกี้เนี่ย ฟังเมื่อวานเขา
แม่นคนตะกี้เพิ่นไปขายของเพิ่นบ่เอาข้าวไปขายคือซุมื้อนี้เด้ ซุมื้อนี้เพิ่นสิมีข้าวนำโลดข้าวเหนียวนำโลด
ตลาด ปลาหมึกนี่ บ่หมอลำ กะหนัง
ปลาหมึกกับลูกชิ้น
แม่น ลูกชิ้นสิเปลืองผัก สมัยตะกี้
แม่น
ซื้อไม่เดียว
ยืนกินมันจนเกือบเบิด
ผักกับน้ำจิ้มนะกับเบิด นัว ผมกินแต่ปลาหมึกกับผม
ปลาหมึกมากิน
นี่ไข่คำสุดท้าย อ่ะแม่ตอนไหน แม่ตอนใหญ่เลยแม่ค่อยแซ่บ
อิ่มแล้วบ่ล่ะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วครับพี่น้องแซ่บอยู่ตำกะหล่ำอันนี้เขาก็ตำคือตำบักหุ่งอะตำตามสไตล์เฮานั่นแมงวันมาแล้ว
รากไม้
โอ้แซ่บ ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองตำกันได้ครับตำรสชาติเฮาล่ะตำคือตำบักหุ่งเลยตำบักหุ่งตำบักทั่วจังซี่เนี่ยตำบักแตง แซ่บคือกัน เอาไปลวกมาตำก็แซ่บเนาะตำสดกับกรอบหวานลวกมาตำก็แซ่บอีกแบบนึง
พ่อ
ให้พี่น้องมื้อหน้ามาซุ่มกันไหมนะครับมีเมนูหยังมาซุ่มกันหรือว่าผู้ใดลองตำมึงแล้วก็ มาคอมเมนต์กันได้ครับ
แม่น
มาหยังก็มาคุยมาแชร์กันเดี๋ยวมื้อนี้พ้อกันเท่านี้เดี๋ยวใช่ไหมอวยพรให้เก่าครับ
แม่น พ้อกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขมีความเจริญเด้อ บ่เจ็บบ่จนคือยายว่านี่ล่ะมีสุขภาพแข็งแรงแปลว่าเป็นโรคอัปเสริฐแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับ
ให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีมีเงินใช้บ่เจ็บบ่จน
แม่นครับ
ไปใส่มาใส่ก็พอแต่แนวดีๆขอบคุณหลายๆเด้อที่มากินข้าวนำกันขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม แม่นๆ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมหน่อยเด้อ
อย่าลืมตำกะหล่ำเด้อตำได้ตำได้
แซ่บแซ่บ
แซ่บ